สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านในคืนวันพุธนะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามรายการกับเราสองคนค่ะ คุณแพรณทิประดา ดิฉัน แนส ทิคัมพรค่ะ
ช่วงนี้นะคะหลายๆคนติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราเงินเฟ้อละค่ะที่ยังคงร้อนแรงเมื่อวานที่ผ่านมามีการรายงานตัวเลขด้านอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาออกมาร้อนแรงมากๆนะคะส่งผลทำให้ตลาดมีมุมมองว่านโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะต้องแข็งกร้าวต่อไปซึ่งก็เลยส่งผลทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่านะคะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามนะคะถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลที่จะออกมาในค่ำคืนวันนี้ว่าจะส่งสัญญาณต่อตลาดอย่างไรแล้วตลาดจะคลี่คลายไหมหรือกังวลมากกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ รวมถึงตลาดเงินในภูมิภาคของเราด้วยนะคะค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลง
ค่ะ อ่า
หลายคนเริ่มจับตาแล้วก็เป็นห่วงแล้วว่า
ค่ะ
เอ๊ะ นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเป็นพิเศษของ บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มันอาจจะยังไม่พอหรือเปล่า
ค่ะ
มันควรจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันส่งผลว่าค่าเงินเยนอ่อนลง
อืม
และถ้าหากมีการปรับขึ้นมาโดยเร็วจริงๆเนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนหรือว่าในตลาดเองอาจจะปรับตัวไม่ทันด้วย
อ่านะคะแต่ช่วงนี้เงินเยนอ่อนค่าถ้าคุณแนทไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่
ค่ะ
enjoy เลยนะ
ทำงานก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยววันหลัง
<laughs> นะคะอ้าวก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะมองในช่วงเวลานี้นะคะภาพการเงินยังคงผันผวนแหละค่ะ
ค่ะ
และอีกเวทีหนึ่งที่จับตากันเป็นสำคัญเลยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ
โดยในค่ำคืนวันนี้นะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นเขาก็จะมีแผนในเรื่องของการเจรจาการสร้างพันธมิตรใหม่ในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของการค้าการลงทุนนะคะหนึ่งในนั้นหมายตากันไปที่ตลาดอินเดียละค่ะหลังจากที่ทางด้านของผู้นำด้านเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานั้นเตรียมแผนที่จะเจรจากับคุณนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียซึ่งระหว่างนี้เนี่ยได้เดินทางไปเยือนที่ทำเนียบขาวนะคะโดยผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเทคโนโลยีรายสำคัญซึ่งมีการอ้างอิงจากสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ระบุบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณทิมคุก ซี อี โอ ของบริษัท Apple
ค่ะ
คุณซุนดาพิชัย ซี อี โอ ของ Google คุณสัตยานาเดลลา ซี อี โอ ของ Microsoft หรือแม้กระทั่งคุณราชสุบรามาเนียม ซี อี โอ ของ FedEx นะคะคุณแอด
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยเป็นรายชื่อของ ซี อี โอ ในแบรนด์ใหญ่ๆของสหรัฐที่เตรียมพร้อมจะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ทำเนียบขาวในคืนวันพฤหัสบดีค่ะเพื่อไปพบกับคุณนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียมุ่งเป้าในการกระจายความเสี่ยงด้านฐานการผลิตหลังจากที่ในช่วงเวลานี้เศรษฐกิจจีนนั้นชะลอตัวลงค่อนข้างมากแถมความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยราบรื่นกับสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะในฝากฝั่งของอินเดียเองก็มองว่าโอกาสงานเลี้ยงอาหารค่ำในครั้งนี้เป็นก้าวหน้าครั้งสำคัญละค่ะซึ่งเขาจะมีโอกาสในการที่จะเพิ่มความร่วมมือต่างๆกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้ทางผู้นำอินเดียก็ไปเจอกับ
อืม
ซี อี โอ ของ Tesla มาแล้ว อีลอน มัสก์ก็บอกเลยว่าการพูดคุยเป็นไปด้วยดี
อ่า ค่ะ อ่า
กะว่าจะมีการลงทุนในอินเดียแล้วด้วยนะ
อ่า
ก็เป็นความคาดหวังในการกระชับความสัมพันธ์
ค่ะ
ระหว่างอินเดียกับสหรัฐนั่นเอง มาดูความเคลื่อนไหวในตลาดการเงินภูมิภาคบ้านเรากันบ้างอย่างที่เกริ่นเอาไว้เรื่องของญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า
ค่าเงินเยนอ่อนค่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนที่จะไปเที่ยวคงจะแบบตาวาวอยากจะไปเที่ยวกันเลยใช่ไหมคะแต่ว่า
ยิ้ม <laughs> ใช่ค่ะ
ในแง่ของนักลงทุนหรือว่าคนในประเทศเองอาจจะกังวลค่ะคุณแพน
ค่ะ อา
เพราะว่าที่ผ่านมาญี่ปุ่นใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายแบบพิเศษ
อืม
ซึ่งหมายถึงดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำนั่นเอง ล่าสุดมีคณะกรรมการ บี โอ เจ ออกมาพูดเลยนะคะว่าถ้าญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเหมาะสม หรือว่าขึ้นเร็วเกินไป อาจจะเสี่ยงต่อเศรษฐกิจได้นะคะโดยเรื่องนี้ค่ะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ เปิดเผยรายงานการประชุมของเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยระบุนะคะว่าผู้กำหนดนโยบายของ บี โอ เจ ตกลงที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้ต่ำเป็นพิเศษต่อไปค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าการประชุมครั้งนี้ ถือเป็นการประชุมครั้งแรกของนายคาซุโอะ อุเอดะ ผู้ว่าการ บี โอ เจ ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งซึ่งรายงานการประชุมเดือนเมษายนของ บี โอ เจ ระบุว่าขณะที่ญี่ปุ่นขยับเข้าใกล้เป้าหมายเงินเฟ้อของ บี โอ เจ ที่ สองเปอร์เซ็นต์ สมาชิกคณะกรรมการทั้ง เก้า รายเห็นว่าจำเป็นต้องดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางการเงินแบบพิเศษต่อไป เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกและแนวโน้มค่าแรงนั้นมีความไม่แน่นอนค่ะ แต่ว่า แต่ว่ากรรมการรายหนึ่งกล่าวว่า บี โอ เจ ต้องไม่รอนะคะที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนานจนเกินไป คือไม่ควรจะรอช้าเกินไป เนื่องจากเริ่มมีสัญญาณแล้วว่าค่าแรงและอัตราเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มเร็วขึ้น ขณะที่รายหนึ่งนะคะบอกว่า บี โอ เจ ต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่บังคับให้ต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอย่างกระทันหัน เพราะถ้าหากขึ้นกระทันหันเนี่ยการทำแบบนั้นจะสร้างความปั่นป่วนอย่างใหญ่หลวงต่อภาคธุรกิจที่เคยชินกับภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษไปแล้วนั่นเองค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้นะคะเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าเมื่อเทียบกับหลายสกุลในรอบระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เชื่อว่าทางด้านของญี่ปุ่นนั้นอาจจะไม่นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะที่เงินเฟ้อของอังกฤษกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่กดดันทำให้อังกฤษนั้นอาจจะต้องเดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะคะ
ค่ะ
โดยล่าสุดค่ะทางด้านของเงินเฟ้อของอังกฤษนั้นยังคงมีสัญญาณของการเร่งตัวค่ะ ถึงแม้ว่าจะลดต่ำลงมากว่าระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยทางด้านของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานระบุว่าอัตราเงินเฟ้อของสหราชอาณาจักรนั้นยังร้อนแรงเกินคาดในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยดัชนีราคาผู้บริโภคเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดือนก่อนหน้า แต่ยังสูงกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์ในโพลสำรวจของรอยเตอร์คาดการไว้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ แปด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำนักงานสถิติแห่งชาติของสหราชอาณาจักรนั้นระบุว่าเมื่อเทียบเป็นรายเดือนแล้ว ซี พี ไอ หรือว่าเงินเฟ้อของอังกฤษนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ซี พี ไอ ทั่วไป ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานไม่นับรวมราคาพลังงาน อาหาร แอลกอฮอล์ และยาสูบที่ผันผวน เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นการขยับเพิ่มขึ้นจากระดับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน และเป็นอัตราที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งดัชนีดังกล่าวนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นจากค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางทางอากาศ สินค้าและบริการเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและวัฒนธรรม รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการซื้อรถยนต์มือสองด้วย
ไปดูความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือกันบ้างค่ะ มีอะไรน่าสนใจ คุณผู้ชมย้อนกลับไปคุณแพน เมื่อวันจันทร์ทั่วโลกได้เห็นภาพของเอ่อผู้นำจีนพบปะกับเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐใช่ไหมคะนายบลิงเคนปรากฏว่าเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทางเกาหลีเหนือออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยค่ะว่าการที่บลิงเคนไปเยือนจีนนั้นเป็นการขอร้องฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ เกาหลีเหนือวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่นายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐเดินทางเยือนจีนนะคะ บอกอย่างนี้เลยค่ะ บอกว่าเป็นเพียงทริปที่ต้องการวิงวอนขอฟื้นฟูความสัมพันธ์กับจีน เพื่อลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ หลังจากที่สหรัฐประสบความล้มเหลวในการใช้มาตรการต่างๆ เพื่อกดดันจีนค่ะ โดยนายบลิงเคนได้เข้าพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนที่กรุงปักกิ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือว่า สิบเก้า มิถุนายนนะคะทั้งสองฝ่ายได้ตกลงที่จะร่วมมือกันเพื่อสร้างบรรยากาศการแข่งขันที่เป็นธรรม และจะไม่นำไปสู่ความขัดแย้ง เพราะตระหนักว่าความขัดแย้งระหว่างจีนและสหรัฐ ซึ่งต่างก็เป็นสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกนั้น จะส่งผลกระทบต่อทั่วโลกค่ะ ทั้งนี้ประธานาธิบดีสีกล่าวกับนายบลิงเคนผ่านล่ามของกระทรวงการต่างประเทศจีนนะคะ บอกว่า โลกต้องการความสัมพันธ์ที่มีเสถียรภาพระหว่างจีนและสหรัฐทั้งสองประเทศสามารถแสวงหาแนวทางที่ถูกต้องเพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีให้กับมนุษยชาติ ผมคาดหวังว่าการเดินทางเยือนประเทศจีนของรัฐมนตรีบลิงเคนในครั้งนี้จะนำมาซึ่งการสร้างเสถียรภาพด้านความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐ
ช่วงนี้นะคะสัญญาณที่ส่งออกมาจากสหรัฐอเมริกาดูถ้อยทีถ้อยอาศัยมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่ทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าในกรณีของโดรนเนี่ยที่บินเข้าไปนะคะเหนือน่านน้ำเหนือน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกานะคะบอลลูนดังกล่าวทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงน่าจะไม่รู้ว่ามันคลาดเคลื่อนจากวิถีเดิมนะคะส่งสัญญาณออกมาแบบนี้ต้องรอจับตาแล้วค่ะความสัมพันธ์นั้นอาจจะดีขึ้นได้หรือไม่นะคะเอาละค่ะไปติดตามกันที่
ค่ะ
World Roundup ของวันนี้นะคะแล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีหุ้นปันผลเด่นมาฝากกันค่ะ
เจ พี Morgan Chase and Co ประกาศปลดพนักงานรอบใหม่ในภูมิภาคเอเชีย ลดตำแหน่งงานด้านวาณิชธนกิจลง ยี่สิบ ตำแหน่ง หลังจากธุรกรรมการทำข้อตกลงธุรกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ยังคงซบเซาในไตรมาส สอง ของปีนี้ การเสนอซื้อขายหุ้นในภูมิภาคแห่งนี้ลดลงเกือบ หนึ่งในสาม จากระดับของไตรมาสหนึ่ง ขณะที่การทำข้อตกลงควบรวมกิจการลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Mastercard ผู้นำด้านการชำระเงินระดับโลก เปิดตัวโครงการระดับโลกเพื่อรีไซเคิลบัตรเครดิตและบัตรเดบิต ตามแผนการที่จะเก็บบัตรหลายพันล้านใบที่หมุนเวียนในอุตสาหกรรมจากการฝังกลบ รายงานของนีลสันระบุว่าในอุตสาหกรรมนี้มีบัตรที่ถูกจำหน่ายเกือบ สองจุดหก หมื่นล้านใบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคาดการณ์ว่าอาจเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดแปดสี่ หมื่นล้านใบภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ เทสลา สนทนากับนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียที่นครนิวยอร์ก ระบุการสนทนาครั้งนี้ยอดเยี่ยมมาก และมีแผนจะเดินทางเยือนอินเดียในปีหน้าขณะที่เทสลาเตรียมพร้อมจะเข้าไปลงทุนในอินเดียโดยเร็วที่สุด Skytrax บริษัทจัดอันดับสายการบินและสนามบินทั่วโลก จัดอันดับให้สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ครองแชมป์ในฐานะสายการบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่การบินไทยติดอันดับที่ สี่สิบ ขยับขึ้นจากอันดับที่ สี่สิบหก ติดอันดับ แปด ในฐานะสายการบินที่ลูกเรือห้องโดยสารดีที่สุดในโลก และติดอันดับ สิบสาม ในฐานะสายการบินที่สะอาดที่สุดในโลกขณะที่บางกอกแอร์เวย์สติดอันดับที่ ยี่สิบเก้า ลดลงจากอันดับ ยี่สิบสาม และติดอันดับ สิบเจ็ด ในฐานะสายการบินที่สะอาดที่สุดในโลกด้วย
พาคุณผู้ชมไปดูทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างค่ะ ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าปัจจัยเสี่ยงเยอะมากเลยค่ะ
อืม
และมีมุมมองถึงขั้นว่าตลาดหุ้นไทยนั้นอาจจะลงไปลึกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เปิดดาวไซด์นะคะ ลงไปเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้นะคะ เพราะว่ามีปัจจัยเสี่ยงทั้งในและนอกประเทศกดดันอยู่
ค่ะ
อืม
เราวันนี้เลยจัดพอร์ตมาให้นะคะ สามหุ้นปันผลเด่นติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
พี่ใหม่ค่ะวันนี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนไม่ค่อยสู้ดีเลยนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ย หลายๆคนก็จับตามองนะ เพราะว่าตอนนี้มีแต่ข่าวร้ายๆออกมาในตลาดหุ้นไทย ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยต่างประเทศก็ยังต้องติดตามกันด้วย พี่ใหม่มองยังไงสำหรับตลาดหุ้นช่วงนี้บ้างคะ
ก็คือว่า
อือฮึ
จริงๆแล้วเดิมเนี่ยคิดว่าเอ่อตลาดจะจะดีกว่านี้นะจะ perform ดีกว่านี้หลังจากที่มีการประกาศรับรองผลเลือกตั้งไปแล้วนะแต่ปรากฏว่าก็มาเจอเหตุการณ์ที่เอ่อ
อืม ค่ะ อือฮึ
ในเรื่องของเอ่อวิกฤต ความเชื่อมั่นในหุ้นขนาดเล็กหรือขนาดกลางเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่อปรากฏว่าในแง่ของตัวราคาน้ำมันเนี่ยเอ่อก็ไม่ได้ปรับขึ้น
ค่ะ อือฮึ
มากอย่างที่คาดกันเอาไว้ก่อนหน้าเพราะตอนแรกคิดว่าจีนเนี่ยเปิดประเทศนะคะแล้วก็เศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าตัวผลักดันให้ราคาน้ำมันเนี่ย ปรับขึ้นได้เพราะว่าเอ่อตัว อุปสงค์หรือว่าความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มนะคะแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นถึงแม้ว่าตัว โอเปก Plus จะลดการผลิตลงก็ยังไม่ช่วยนะซึ่งมันก็เลยส่งผลกระทบมายังหุ้นในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคม
อือฮึ
แล้วก็พอดี sector นี้เนี่ยมีสัดส่วนของกำไรต่อตลาดเนี่ยสูงมากประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นไทยเนาะมาจาก sector พลังงาน
อืม
พวก commodities พวกนี้นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลนี้กลับมาที่จีนเนี่ยจีนเองก็ เริ่ม เรียกว่าทางการจีนเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าที่คิดไว้ก็มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะก็ เมื่อวานนี้ก็ประกาศลดตัวดอกเบี้ย ทั้งที่เป็นเงิน ตัวดัชนีดอกเบี้ยเงินกู้ภาคเอกชนแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ภาคครัวเรือนลงอย่างละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดก็ยังมองว่า มันก็ยังน้อยเกินไปทีนี้สิ่งที่เรารออยู่ตอนนี้ก็คือว่า เขาจะมีการประชุม พรรคคอมมิวนิสต์จีนโปลิตบูโรเดือนกรกฎาคมที่ก็ต้องตามดูกันล่ะค่ะว่าเขาจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็คือภายนอกส่วนภายในเราก็เรื่องการเมืองนะคะที่
อืม
ก็รออยู่อีกเหมือนกันทั้งในเรื่องของ การประชุมสภาผู้แทนเลือกประธานสภาเลือกนายกนะคะแล้วก็การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีว่ามันจะมีความราบรื่นหรือไม่นะคะซึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นอีกปัจจัยที่แบบว่า ในช่วงที่เหลือของเดือนนี้และเดือนกรกฎาคมเนี่ยต้องมาลุ้นกันค่ะ
ช่วงนี้ลงทุนยังไงดีล่ะคะเพราะว่ามันกินระยะเวลายาวนานสำหรับกรอบนี้กับตลาดหุ้นไทยมาเกือบสองเดือนแล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าคือถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ใช่หรือว่ายังไม่ยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีในการที่เราจะซื้อนะเราก็อาจจะต้องอดทนรอกันไปก่อนเนาะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราเราก็รู้อยู่แหละว่าหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีที่ราคามันยังมีอัพไซด์เนี่ยมันก็มีหลายตัว
อือฮึ ค่ะ อะฮะ อือฮึ
แต่ดูแล้วว่าเอ๊ะมันยังเอ่อใช่ timing ไหมหรือว่ามันยังมีโอกาสที่จะถูกกดลงตามภาวะตลาดได้อีกอันเนี้ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องรอหรือว่าวางกลยุทธ์ลักษณะ ของการถอยลับอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะลุยเข้าไป
อือฮึ อืม ฟังแบบนี้จำได้ที่พี่ใหม่บอกเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> เป็นภาพคล้ายๆกันตอนแรก
คล้ายๆ
ค่ะถ้าหากว่าเราคุยกันเร็วกว่าก่อนกว่าวันนี้เนี่ยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะเห็นภาพของตลาดหุ้นไทยที่มีความหวังมากกว่านี้นะคะแต่ช่วงนี้อาจจะดูไม่ค่อยมีความหวังสักเท่าไหร่คำว่าถอยลับของพี่ใหม่ เราแนะนำในการ ตั้งรับตรงไหนดี แล้วหุ้นที่มันยังพอดี พอจะมีภาษีดีๆนะคะ มีอัพไซด์พอปลอดภัยสำหรับการลงทุนระวังยังไงคะ
คือจริงๆถ้าตลาดภาพใหญ่ไม่ดีเนี่ยแล้วก็ต่างชาติยังไม่เข้ามา
อือฮึ
net buy จริงๆขณะที่รายย่อยเองก็ยังไม่มีกำลังซื้อเข้ามาเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันก็มันก็จะเหนื่อยนิดนึงเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเราลงทุนเหมือนตลาดก็คือเอาตัวหุ้นใหญ่ๆเนี่ยอาจจะดูเซ็ตเป็นหลักเช่นแถวๆแบบ หนึ่งพันห้าร้อย เอาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็อาจจะไปรับแถวๆที่เซ็ตอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
ถ้าเป็นหุ้น Big Cap ในกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานอะไรแบบนั้นค่ะ
ค่ะ อ่ะงั้นขอ top pick หน่อยสิคะพี่ใหม่ วันนี้นี่ขอ ขอพี่หน่อย เอ้ย พี่ใหม่เอาไว้นะคะ ว่าอยากจะได้ปันผลสูงพอมี upside อยู่บ้างนะคะ พอจะมีไหมคะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
ที่พี่แนะนำเอ่อถอยรับถ้าเป็นกลุ่มแบงค์เนี่ยจะมีเอ่อ เอส ซี บี เนาะ เอส ซีบี
ค่ะ
น่าจะเป็นตัวตามที่ดีได้เพราะว่า บี บี แอล เอ่อ เค ที บี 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 แอล เนี่ยเขาขึ้นไปก่อนหน้าเนาะ เอส ซี บี ก็ก็ตอนนี้เนี่ยพยายามขึ้นมาซึ่งเหนือเส้นสองร้อยวันขึ้นมาแล้วแล้วก็กำลังพยายามเหนือเส้นสิบวัน average สิบวันให้ได้อยู่เนี่ยนะคะระยะสั้นก็ถือว่ายังโอเคอยู่สำหรับ เอส ซี บี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปันผลก็ใช้ได้ด้วยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตัวที่หนึ่งนะวันนี้เราสักสามตัวดีไหมค่ะ
ได้ดีเลยค่ะ
ค่ะ ตัวที่สองก็คือตัว Advance Advance เนี่ยเขาก็แกว่งไปมาอยู่นะคะแต่ว่าถ้าลงมาแถวๆสักสองร้อยสิบเนี่ยพี่ว่าก็พอได้นะคะซึ่ง dividend yield ก็อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นิดๆต่อปีอันนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคเหมือนกันแล้วก็เป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายที่ดีด้วยนะคะ
อืม
ตัวที่สามอันนี้จะขอเป็นตัว ทิสโก้นะคะทิสโก้เนี่ยก็คือถ้า
ค่ะ
ถอยลงมานะคะแถวแถวเก้าสิบต้นเนี่ยพี่ว่าใช้ได้นะสักเก้าสิบสามบวกลบแถวนั้นนะคะก็เป็นจังหวะในการที่จะเริ่มทยอยสะสมนะคะ
อือฮึ
ได้เหมือนกันค่ะเก้าสิบสามบวกลบเก้าสิบบวกลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยิวประมาณ
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็โอเคค่ะ
อือฮึ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
Money Today ช่วงนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ไปดูงานใหญ่งานนี้กันเลยค่ะ
อืม
เมืองไทยประกันชีวิตนะคะ จัดพิธีมอบรางวัล เมืองไทย Life Insurance Hospital Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ นายสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าเมืองไทยประกันชีวิตจัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ เมืองไทย Life Assurance Hospital Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่เจ็ดโดยได้รับเกียรติจาก ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.เป็นประธานในพิธี ขึ้นมอบรางวัลแก่โรงพยาบาลคู่สัญญา เพื่อยกย่องความมีมาตรฐาน และความมุ่งมั่น พัฒนาประสิทธิภาพการทำงานทุกด้าน ในการส่งมอบบริการที่เป็นเลิศ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ประกอบไปด้วยรางวัลด้านความรวดเร็ว มีคุณภาพ และเข้าใจความต้องการของลูกค้า Customer Centric Award อันดับหนึ่ง ได้แก่ โรงพยาบาลสินแพทย์ รางวัลด้านบริหารจัดการทางการแพทย์ Commitment to Success Award อันดับหนึ่ง ได้แก่ โรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง รางวัลด้านริเริ่ม เปิดรับ ตอบรับนวัตกรรมใหม่ Creativity and Innovation Award อันดับหนึ่ง ได้แก่ โรงพยาบาลกรุงเทพรางวัลด้านความร่วมมือระหว่างองค์กร Collaboration Award อันดับหนึ่ง ได้แก่ โรงพยาบาลกรุงเทพ รางวัลด้านการดูแลใส่ใจอย่างเป็นเลิศ Caring Award อันดับหนึ่ง ได้แก่ โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะ และโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง ได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุด The Pink Gold of เมืองไทย Life Insurance Hospital Award สองพันยี่สิบสอง
งานเมืองไทยไลฟ์นะ Hospital Award ครั้งที่ เจ็ด นะครับ ก็เรียกว่าทำในเรื่องของตัวการดูแลให้กับลูกค้าระหว่างเมืองไทยประกันชีวิตกับเรียกว่าพันธมิตรทางด้านของสถานพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลนะครับและสถานพยาบาลต่างๆนี่นะครับทั่วประเทศนะฮะวิธีการก็คือว่ามีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายเนี่ยนะครับของทางด้านของในมิติต่างๆ เช่นเรื่องของการบริการนะครับทางด้านของสื่อนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวเทคโนโลยีที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือว่ามีการใช้ทางบริษัท Nielsen ไอ คิว เนี่ยนะครับในการทำ survey จริงๆก็คือ survey จากในแง่ของ User จริงๆ ก็คือลูกค้าของทั้งโรงพยาบาลและบริษัทประกัน
การมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างเมืองไทยประกันชีวิต และโรงพยาบาลคู่สัญญา สี่ร้อยสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ในการยกระดับการให้บริการด้านการคุ้มครองสุขภาพ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่เป็นเลิศ มีมาตรฐาน และเกิดความพึงพอใจสูงสุดค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกโรงพยาบาลด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายโรงพยาบาลละค่ะที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่ารางวัลในครั้งนี้เป็นทั้งกำลังใจ แล้วก็เป็นการการันตีในการที่จะมุ่งมั่นเสริมในเรื่องของการให้บริการกับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของผู้เดือดร้อนในด้านของการลงทุนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เรื่องของหุ้น STARK นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนค่อนข้างกังวลใจ แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ เป็นรายย่อยเกือบเกือบ หนึ่งพัน รายแล้วนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของการประเมินถึงกรณีดังกล่าวนะคะ ถ้าหากว่าเราติดตามความคืบหน้า เราจะเห็นได้ว่าวันนี้ราคาความเคลื่อนไหวของหุ้น STARK นั้น มีการปรับตัวลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง สตางค์ต่อหุ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของเจ้าหนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่ถือหุ้นกู้ของ STARK นั้น มีการเรียกร้องนะคะ เพื่อที่จะเรียกเงินคืนโดยด่วนด้วยค่ะตามที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ขอให้ผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัท STARK Corporation จำกัดมหาชน จำนวน สาม รุ่น ไปใช้สิทธิ์ในการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ครั้งที่ สาม ประจำปีนี้ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ล่าสุดเว็บไซต์ของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยประกาศว่า ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน และบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ของ STARK ได้แจ้งยกเลิกการจัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้ครั้งที่ สาม ประจำปีนี้ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สำหรับหุ้นกู้ทั้ง สาม รุ่นดังกล่าว เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ได้ส่งหนังสือถึง STARK และขอให้ชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยคงค้างหุ้นกู้ทั้งหมดโดยพลัน หรือว่า call default ซึ่งอาศัยเหตุผิดนัดเนื่องจากการออกหุ้นกู้ที่ผิดนัดชำระหนี้เกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผู้ถือหุ้นของผู้ออกหุ้นกู้ โดยคำนวณจากงบการเงินรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะมีผู้เสียหายซึ่งคาดว่าจะรวมสูงถึงพันรายเลยทีเดียวนะคะ และมีมูลค่าความเสียหายเกือบเกือบพันล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ในกรณีนี้เข้าไปเรียกร้องนะคะ แจ้งความเสียหาย ซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังและสรรพากรนั้นก็มีการออกมาระบุถึงกรณีดังกล่าวโดยทางด้านของคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงปัญหาดังกล่าวระบุบอกว่ากระทบต่อความเชื่อมั่นต่อตลาดทุน และนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้กำชับไปยังคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ให้มีมาตรการออกมาดูแลนักลงทุนอย่างเร่งด่วน เพื่อกอบกู้ความเชื่อมั่น และป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก พร้อมย้ำเลยต้องดูแลคุ้มครองนักลงทุนเป็นอันดับแรก
การทุจริตของสตาร์เองก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับทุกฝ่ายในวงการตลาดทุนเลยนะคะก็ถ้าหากมีความคืบหน้าเราก็จะรายงานข่าวให้ทราบกันต่อไปค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งต่อไปนี้นะคะ นักลงทุนอาจจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะคะ ต้องไปศึกษารายละเอียดในเรื่องของงบการเงิน เพื่อที่จะให้มั่นใจในเรื่องของการลงทุนกันด้วยละค่ะ นี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ